สวัสดีครับ พบกับ HEADBLOOD TV นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม GTA V Online นะครับ อยู่ที่ประเทศ สี่ King Legend นะฮะ วันนี้เราก็มีอาวุธใหม่นะครับ มาทำการทดลองนะครับ นั่นก็คือดาบ KATANA นั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาทดสอบนะครับว่าดาบ KATANA นั้นท่วงท่าในการฟันนะครับ เสียงเอฟเฟกต์ในการฟัน แล้วก็ damage ของมันเนี่ยเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราไปลองเลยนะครับ นอกจากนี้นะฮะ ดาบ KATANA เนี่ยก็ยังมีวิธีการติด critical ด้วยนะครับ หรือว่าการฟันเข้าที่หัวนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือการทดลองนะครับ ดาบ KATANA นะครับ ในเกม GTA Online นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะครับ ขอบคุณที่สนับสนุนและรับชมตลอดมานะครับ สวัสดีครับ
Check the mic and make sure it sound right, boy.